ตุนไว้
อื้อหือ เห็นแล้วน้ำลายไหลเลยพี่น้องเอ้ย ใช้เวลาตุ๋นนานไหมเนี่ย
ประมาณ ครึ่งวัน
ครึ่งวัน
อันนี้ต้มตอนกลางคืนไว้แล้วก็
ต้มยามมื้อแลงแม่นบ่
แม่นค่ะ ตุ๋นไว้แล้วก็มาอุ่นตอนเช้า
อื
ตอนเช้าก็อุ่นไปเรื่อยๆค่ะ
ม
มันก็สิเปื่อย
คือ นี่ผมพาพี่ๆทุกคนเนาะมาชิมก๋วยเตี๋ยวที่ตำบลเมืองบัวนะครับ อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะวันนี้ก็ถือโอกาสผ่านมาเนาะก็ บอกว่าจะพามาชิมอะไรแปลกๆวันนี้ก็เลยมาแนะนำร้านหนึ่งนะครับติดถนน นะเส้น เมืองบัวพุทธไทยสงฆ์นะครับก็มุ่งหน้าชุมพลบุรีนะร้านจะอยู่ก่อนถึงบิ๊กมอลล์นะครับถ้ามาจากชุมพลบุรีร้านจะอยู่ซ้ายมือครับถ้ามาจากพุทธไทยสงฆ์ร้านจะอยู่ขวามือนะครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันเนาะยังไงเดี๋ยววันนี้แอดมินก็อยากให้ดูก่อนว่าแหมหน้าตาเนี่ยบอกไว้ก่อน
บ่ได้ขายจ้ะตา
น่ารับประทานนะ
แค่ค่ะมีแต่ก๋วยเตี๋ยว
น่ารับประทานมากนะครับ ก๋วยเตี๋ยวยกโครงไก่ยกโครงเนาะดู40 บาทเองครับพี่โอ้โหเราบอกไว้ก่อนนะครับมัน โคตรถูกอ่ะ นะครับโคตรถูกแล้วก็ดูเนี่ยขาไก่เนี่ยก็10แล้วนะครับเนี่ย ขาไก่นี่ก็10แล้วนะ โคตรถูกครับพี่เนี่ยมีเลือดไก่มีโครงไก่ แล้วบอกไว้ก่อนน้ำจิ้มน้ำซุปเขานี่โอ้โห มันต้องลองอะครับเดี๋ยวขอลองก่อนเด้อเดี๋ยวจังสิทายเบิ่งต่อ นู่นพุ่นแม่ค้าครับ
<chuckles> สวัสดีค่ะ
แม่ค้าคนสวยนั่งเบิ่งแอดมินกินอยู่ครับ ถ้าผู้ใดอยากให้แนะนำร้านอาหารแซ่บๆก็ติดต่อทักไลน์หรือว่าทักส่วนตัวได้เลยเนาะ ก็ วันนี้นะครับพี่ๆทุกคนผมพามาพี่มาที่บ้านซากเมืองบัวนะครับตำบลเมืองบัวอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับวันนี้ผมก็เลยมาพอร้านร้านหนึ่งนะครับเป็นร้าน ขายก๋วยเตี๋ยวไก่ยกโครงนะวันนี้ผมมาเจอน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อปาค่ะ
น้องปานะครับมาเจอน้องปาก็เลยอยากจะถามน้องปาคิดอย่างไรอ่ะก่อนหน้านี้ได้ยินข่าวว่าน้องเนี่ยเขาทำงานอยู่ที่กรุงเทพเนาะทำงานสาวโรงงานกลับบ้านก็เลยวันนี้กลับมาแล้วมาเปิดร้านขายโครงไก่คือส่วนตัวเองเนี่ยได้ความคิดนี้มาจากไส
ก็ปกติก็เป็นคนมักกินก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วค่ะ ก็เลยแบบว่า ตัดสินใจว่า ตอนแรกว่าจะขายพวกก๋วยเตี๋ยวหมู แต่ว่าในหมู่บ้านชุมชนเขาก็มีขายหลายร้านแล้วค่ะ ก็เลยตัดสินใจว่าลองเปลี่ยนเป็นแบบใหม่ใหม่เบิ่งค่ะ เผื่อแบบคนสนใจน่ะค่ะ
ขายได้มาจากโดนแล้วไหมครับ
ประมาณ2 เดือนแล้วค่ะ
2 เดือนปกติลูกค้ามีบ้างไหม
มีอยู่ค่ะ ก็ส่วนมากก็สิเป็นแบบในชุมชนนะค่ะ พวก ตำรวจหรือว่าครูจั่งซี้นะค่ะ
แล้ววันหนึ่งอะ ขายกี่ถ้วย
วันหนึ่งก็จากตอนแรกที่ขายแค่10โครงค่ะต้มแค่10โครงแต่ว่าตอนนี้ก็คืออัปเป็น20โครงต่อมื้อค่ะ
หมดไหม20โครง
ก็หมดวันต่อวัน
หมดวันต่อวัน
ใช่
แล้วร้านนี่อยู่ตรงไหนร้าน
ร้านก็คือถ้ามาจากทาง ตั้งถาวรก็อยู่ฝั่งซ้ายมือค่ะก่อนฮอดบิ๊กมอลล์ค่ะถ้ามาจากทางพยัคฆ์ก็อยู่ฝั่ง แม่นบ่ขวามือค่ะก่อนถึงตั้งถาวรค่ะ
อ๋อ เป็นหยังจั่งได้กลับบ้านครับผม
ก็คือตอนแรกแม่เพิ่นก็พ่อกับแม่เพิ่นมีอายุหลายแล้วนะค่ะแล้วทีนี้พอดีว่าแม่เพิ่นก็ได้ไปผ่าตา แล้วบ่มีคนดูแลค่ะก็อยู่แต่กับหลานจั่งซี้นะค่ะก็
อืม
มีพี่หมู่มีหมู่น้าหมู่หยังเพิ่นดูแลอยู่แต่ว่าก็แบบว่ามันก็บ่ได้เต็มที่นะค่ะก็เลยตัดสินใจกลับมาอยู่บ้านกับแม่
แล้วสูตรเนี่ยสูตรที่ทำก๋วยเตี๋ยวไก่ยกโครงได้มาจากไหนครับ
ก็คือไปซื้อสูตรมาจาก ไอ้คนรู้จักน่ะค่ะเป็นพี่เพิ่นเปิดร้านขาย อาหารอยู่แล้วค่ะขายก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วน่ะค่ะก็เลยไปขอซื้อสูตรจากเพิ่นมาค่ะ
เราก็เลยกลับมาอยู่บ้าน
แม่นค่ะ
อีกอย่างหนึ่งก็พ่อแม่ก็อายุหลายแล้ว
แม่นค่ะพ่อแม่เพิ่นก็อายุหลายแล้วจ้ะพ่อก็70แล้วนะ
อื
กลับมาดูแลเพิ่นดีกว่าจั่งซี้น่ะค่ะพอได้อยู่กับเพิ่น
ม ก็มีหยังสิฝากบ่ครับ
ก็คือฝากร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ยกโครงแหน่เด้อค่ะพิกัดบ้านสระแก้วค่ะใครผ่านไปผ่านมาแวะชิมได้ค่ะ
ตุ๋นทิ้งไว้กลางคืนเนาะ เพราะถ้าเกิดว่ามันไม่เปื่อยมันก็จะออกติดคาวเนาะใช่ไหม
แม่นค่ะคือตุ๋นไว้
อืม
คืน